ผ้าไหมสวยจากเมืองสุรินทร์จ้ะวันนี้นำมาให้ชมให้เลือกสั่งซื้อได้จากช่องทาง YouTube แล้วนะคะหญิงค่ะจากร้านน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ค่ะหญิงก็เป็นเจ้าของร้านนะคะมีร้านตั้งอยู่ที่หน้าตัวเมืองนะคะที่ตัวบขส.อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะมีหน้าร้านสามารถสั่งส่งตรงแล้วก็ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางด้วยดีแบบนี้แล้วมาดูกันค่ะว่าวันนี้หญิงนำผ้าไหมสวยๆผืนไหนมาให้เลือกกันบ้างจ้า สุรินทร์นะคะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในโซนตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเป็นทางอีสานตอนล่างติดกับกัมพูชาเป็นดินแดนที่เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณในส่วนของวัฒนธรรมที่มีความเชื่อมต่อหลายวัฒนธรรมด้วยกันมีทั้งคนในพื้นที่นะคะมีทั้งเขมรมีลาวมีสวยนะคะก็3กลุ่มคนเหล่านี้นะคะในวิธีการดำรงชีวิตเนี่ยเขาเครื่องนุ่มห่มเนาะก็เป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเครื่องนุ่มห่มในส่วนของอีสานใต้เราได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วนะคะและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็นแหล่งรวมเป็นศูนย์รวมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอย่างที่ ไม่ทราบว่าพี่ๆเคยรับรู้กันไหมคะว่า จังหวัดที่เป็นศูนย์รวมการผลิตผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณวันนี้ก็คือจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นเอง จริงๆเนี่ยในแถบของอีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลล้วนเป็นแหล่งทอผ้าทั้งนั้นนะคะหรือว่าจะอีสานเหนือขึ้นไปจะเป็นอุดรเป็นร้อยเอ็ดยโสธรก็มีการทอผ้าทั้งสิ้นแต่ส่วนใหญ่นะคะถ้าอีสานเหนือจะเป็นการทอผ้าฝ้ายนะคะอีสานล่างจะทอเป็นผ้าไหมในบางชุมชนนะคะบุรีรัมย์ก็จะมีบางส่วนของอำเภอนาโพนะคะทอเป็นผ้าสิ้นตีนแดงในส่วนของศรีสะเกษก็จะมี บ้างประปรายทางปรางกูขุนหารอุทุมพรก็ยังมีทอผ้าอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหล่งใหญ่ที่สุดเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่แบบขึ้นชื่อมากๆก็คือจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นเองนะคะด้วยความหญิงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และก็เป็นร้านค้าที่ได้จำหน่ายเส้นไหมและอุปกรณ์ทอผ้าด้วยเพราะฉะนั้นหญิงถือว่าหญิงโชคดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสอยู่กับคลุกคลีอยู่กับช่างทอตั้งแต่รุ่นย่ายายรุ่นแม่รุ่นลูกมาแล้วนะคะก็พอเราได้ขายเส้นไหมไป ช่างทอผ้าเนี่ยซื้อเส้นไหมไปทอ พอเขาทอเสร็จแล้วนำมาให้หญิงเลือกชมได้ที่หน้าร้าน อันไหนมีตำหนิสีไม่เสมอผ้าด่างอะไรอย่างไร หญิงก็คัดออกได้เลือกซื้อได้ช่วยอุดหนุนช่างทอบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดก็คือหญิงคัดที่หญิงชอบและหญิงคิดว่ามันมีคุณภาพดีพอที่หญิงจะจำหน่ายต่อได้ หญิงคัดไว้ในบางส่วน เพราะว่าก็เป็นการสนับสนุนช่างทอให้สามารถไปต่อได้ พอเขาขายเส้นไหมขายผ้าไหมให้หญิงได้ เขาก็นำเงินส่วนนี้นะคะ เหลือกำไรเก็บไว้บ้างนิดหน่อย แล้วก็ซื้อไหมต่อไปทอผ้าต่อเนื่องกันเป็นวงเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ ผ้าไหมในส่วนที่เหลือจากที่หญิงเลือกบ้างในหลาย ๆ ส่วน เขาก็ได้จำหน่ายนะคะ มันบอกแบ่งเป็นหลายช่วงนะคะ บางทีบางคนที่เขามีฝีมือ อาจจะมีคนไปรับซื้อได้ที่หน้าบ้าน ถ้าเกิดเขาอยู่ในเขตชุมชนที่คนเข้าถึงนะคะ แต่บางบ้านเนี่ยอยู่ไกลนะคะ ก็จะต้องเอามา เร่ขายนะคะ อาจจะมีไปขายตามตลาดนัดบ้าง แต่ตลาดนัดก็จะมี อาทิตย์ละครั้ง หรือในบางพื้นที่ก็ 2 อาทิตย์ครั้ง ก็ถือว่า ช่องทางการจัดจำหน่ายยังน้อยนะคะ หญิงก็ขอเป็นตัวกลางในส่วนนี้นำผ้าไหมสวยๆที่หญิงคัดสรรว่ามีคุณภาพแล้วนะคะนำมาส่งตรงนะคะ ถึงมือพี่ๆเลย ด้วยหน้าร้านที่หญิงมีการันตี มีหน้าร้านของเราแน่นอน มีที่ตั้งมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยรับซื้อเอาไว้นะคะ ถ้าอันไหนที่ถูกตาต้องใจ หญิงเชื่อว่าทุกๆผืนเนี่ยมีคุณภาพนะคะ แต่ว่าจะถูกใจหรือไม่เนี่ยหญิงมีรับประกันความพอใจตรงนี้ด้วย ถ้ารับไปแล้วไม่ถูกใจอย่างไรหญิงมีผืนอื่นๆอื่นๆอื่นๆเยอะมากๆ ให้สามารถเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็สบายใจแบบนี้มาเลือกรับชมกันค่ะ ว่าผืนไหนที่ชอบใจกันบ้างนะจ๊ะ ผืนแรกนะคะคัดสวยมาให้เลยผืนแรกเป็นลายถ้าคนพื้นเมืองจะเรียกกระแสมุยนะคะ กระแสมุยแปลว่าเชือกหนึ่งเส้น พี่ๆสังเกตเส้นสีขาวที่ล้อมรอบตีกรอบไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเกรดเป็นจี้แบบนี้ เส้นสีขาวเป็นเชือกหนึ่งเส้น เรียกว่ากระแสมุยนะคะ ภาษาอีสานเนาะอันนี้เป็นผ้าทางเขตวัฒนธรรมของอีสานเป็นเขมรนะคะ โซนเขมรก็จะทอเนื้อเรียบเนียน เส้นละเอียดชอบใช้ไหมเส้นเล็ก ผ้าก็จะนุ่มพริ้วลื่นนะคะ ก็ไม่มีปุ่มปมใดๆเลย แล้วก็เป็นประกายนะคะ เงางามตามสไตล์ของผ้าไหมแท้เลย ผืนนี้สวยมากๆ ท้องผ้าออกเป็นแดงน้ำตาลนะคะ เป็นแดงน้ำตาล เชิงผ้านะคะ เชิงผ้าเป็นแดงส้ม สวยมากผืนแรกหญิงคัดให้แบบจำๆไปเลย ชอบใจนะคะ ตัดสินใจก็โทรมาที่เบอร์โทรที่หญิงขึ้นให้ที่ด้านล่าง 0892817614 โทรมาสั่งซื้อนะคะ และแจ้งรหัส EP ด้วยที่ขึ้นอยู่ข้างบน ถ้าน่าจะเป็น EP ที่ 101 แล้วมั้งเนาะใช่มั้ง <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานนะคะ น่าจะถึงที่ 101 แล้ว ผืนที่ 1 ในราคา 2,400 บาท เป็นเนื้อเรียบเนียนนะคะ เรียบเนียน มีเชิงสองฝั่ง สวยงามนะคะ เรียบเนียน 3 ตะกอทอมือ มีขนาด 1x2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะ หญิงกางให้ดูทั้งผืนนะคะ อันนี้ในส่วนของเชิงผ้าทั้งสองฝั่งที่เหมือนกัน เดินขึ้นมาตรงส่วนนี้นะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ลายขนาดเล็กนะคะ ลายขนาดเล็กไม่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ สัดส่วนลายกำลังดีเชิงสีผ้าสีสวยมากนะคะ แล้วก็ หญิงว่าถ้าท่านที่ชอบอะไรที่ลายไม่ใหญ่มากผืนนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยค่ะ มีเพียงผืนเดียวนะคะ หญิงเลื่อนให้ดูใกล้เป็นภาพใกล้อีกครั้งช้าๆ แบบนี้เลย แบบนี้เลยสม่ำเสมอตลอดทั้งผืนผ้า สวยมาก สวยมากนะคะ ใส่คู่เสื้อได้หลายสี น้ำตาล ทอง จะเป็นฟ้าอ่อน หรือจะเป็นสี ไข่มุกนะคะ เป็นสีครีมออฟไวท์ก็ได้ เป็นสีขาวงาช้างก็ได้ เป็นแดงสดๆ แดงส้มก็ได้ ถ้าอยากจะได้ผ้าผืนนี้แต่ไม่มีผ้าตัดเสื้อ ให้หญิงมีบริการเทียบผ้าให้ได้ เพราะว่าเรามีโรงทอด้วย นอกจากผ้าซิ่นมัดหมี่เหล่านี้ที่เป็นช่างทอพื้นเมืองเป็นชาวบ้านแล้วนะคะ หญิงมามีโรงทอที่เป็นผ้าสีล้วน หมายถึงว่าสีแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ เรามีโรงทอแล้วก็เป็นงานทอมือนะคะ ก็มี ทีมงานนะคะเข้ามาทอกับเราทุกวัน หรือในบางส่วนก็จะมีเอาเส้นไหม ถ้าเกิดเขาติดภาระมีลูกหลานมีแม่มีอะไรต้องดูแลมีวัวมีควาย เขาก็จะรับเส้นไหมของเราไปทอที่บ้าน พอทอเสร็จแล้วเราก็เอามาส่งแล้วก็วัดความยาวกันไป เพราะฉะนั้นสีผ้าพื้นเรามีหลากหลายมากกว่า100เฉดสี ไม่ว่าจะเนื้อเรียบ เนื้อยกดอก เนื้อลูกแก้ว เนื้อราชวัตร โอ้โหมีเยอะมากนะคะ ก็ให้แต่บอกมานะคะ ก็ยินดีบริการเทียบสีเสื้อให้ด้วยนะคะ ขอแจ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวแบบจะตัดเสื้อแล้วนึกไม่ออกว่าจะใช้ผ้าเท่าไหร่ละทีนี้ผ้า1ผืนเสื้อ1ตัวนะคะ ใช้ผ้าถ้ารูปร่างไม่ใหญ่มากหรือแบบไม่เยอะมากนะคะ ใช้ผ้าประมาณ2หลา ถ้ารูปร่างท้วมนิดนึงหรือมีปกนะคะ หรือเป็นแขนยาวเหมือนชุดไทยจิตรลดาแบบนั้นใช้ประมาณ2เมตรค่ะ หรือจะมีแบบเวอร์วังอลังการ มีย้วยชาย มีย้วยปก มีย้วยแขนแบบว่าไฮโซคุณนายอะไรประมาณนี้คืออลังการต่างๆเนี่ยใช้ประมาณ2หลาครึ่งหรือ2เมตร25ค่ะ ผืนแรกถ้าท่านใดชอบใจก็ทักมาค่ะ หมายเลข1 2,400 บาทค่ะ หมายเลข2สวยมากเข้ากับสีเสื้อเลยนะคะ เข้ากับสีเสื้อเลย หมายเลข2เป็นสีโทนม่วงนะคะ ม่วงดอกตราแบกนะคะผืนนี้มีความพิเศษที่พี่ๆดูใกล้ค่ะ มันจะมีเส้นทางขวางแบบนี้เลย พี่ๆไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะมันขวางเล็กมากๆ แล้วเป็นสีใกล้เคียงกันมากๆ เวลาดูไกลมองไม่ออกเลยมันมีเส้นลายขวาง อันนี้คือเขาพยายามใส่เทคนิคแบบแถมเข้าไปสาดเข้าไปนะคะ เป็นงานเครือทอแบบเครือสมอลโบราณ สมอลโบราณก็จะเป็นเส้นยืน2สีเอามาสลับกันเป็นเส้นเล็กๆทีๆต้องมองใกล้ถึงจะเห็นนะคะ ถ้าเสมอกันเรียบเลยสีเดียวกันจะเหมือนตรงข้างบนนะคะ คือเรียบไม่มีเส้นนะคะ อันนี้เป็นริ้วๆๆๆนะคะ สวยมาก ลายน่ารักมากๆ ลายเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นงานลักษณะเหมือนทูโทนนะคะ เป็นทูโทน ท่านใดมองหาม่วงนะคะ ม่วงพระเทพก็ใส่ได้ ม่วงพระราชินีก็ใส่ได้ เพราะผืนนี้ก็ก้ำกึ่งอยู่ตรงกลางๆ ผืนสีม่วงกำลังแบบขายดีนะคะ ยอดนิยมเลย ก็ถ้าชอบใจผืนนี้เป็นลำดับที่2นะคะ ให้แจ้งหญิงได้เลย หมายเลข2 แจ้งรหัส EP ที่หมายเลขข้างบน 101 ที่ขึ้นอยู่ข้างบนให้หญิงด้วยนะคะ ผืนนี้ในส่วนของเชิงมีเชิงฝั่งเดียวนะคะ เป็นผักกาโรยดอกเล็กๆนะคะ มีความตัดสีเล็กน้อยที่ส่วนด้านบนพี่ๆเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นแดงชมพูนะคะ ก็ประมาณ2นิ้วนะคะ นอกจากนั้นก็เข้มลงมาตั้งแต่ตรงนี้เรื่อยลงมาด้านล่าง น่ารักมากๆ ลายสวยมากๆ สีดีมากๆ ผืนนี้แบบ จบครบสำหรับคนชอบสีม่วง สีม่วงเนี่ยเป็นความส่วนผสมนะคะ ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีของชาติ สีน้ำเงินเป็นสีของความขรึม สุขุม มีพลังนะคะ เป็นสีในธงชาติของอาเซียนหลายๆประเทศ นี่มีลูกยังเล็กยังเรียนอาเซียนอยู่ก็เลยรู้ในเรื่องธงชาติเจ้าชาตินู้นสีนั้นสีนี้สีนั้นนะคะ และสีแดงนะคะ สีม่วงก็คือแดงผสมกับน้ำเงิน สีแดงเป็นสีของความเข้มข้น เป็นสีของความรักชาติ เป็นสีของการต่อสู้นะคะ พอแดงกับน้ำเงินมารวมกันนะคะ เป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบใจให้บอกมีผืนเดียวค่ะ ลืมบอกไปผืนนี้ริมสวยมากค่ะ เป็นงานมัดหมี่ทอสอดแทรกเข้าไปในริมผ้าทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ฝั่งด้านหนึ่งนะคะพลิกออกมาอันนี้เป็นริมผ้าอีกด้านหนึ่ง ในส่วนของริมผ้าของร้านหญิงเนี่ย หญิงพงริมเก็บริมไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในบางผืนก็เย็บริม ในบางผืนก็พงริม ถ้าจะต้องการนุ่งสดนะคะ รับไปแล้วสามารถรีดรีดรีดแล้วก็นุ่งสดได้เลย ผ้าไม่บางเป็นงานทอมือสานตะกอมีขนาด 1x2 เมตรนะคะ พื้นที่3ค่ะ พื้นที่3ก็มาแบบสีสุรินทร์สุรินทร์เหมือนเดิมนะคะ แดงครั่งนะคะ เป็นแดงครั่งสดเม็ดมะขามประมาณนี้ แล้วก็ตัวงานมัดหมี่นะคะ เป็นแดงสดผสมกับเหลืองทอง ในส่วนของเชิงนะคะ ที่หญิงสัมผัสอยู่ตรงนี้เป็นส่วนของเชิง เชิงคู่บนล่างนะคะ เป็นเชิงสองฝั่ง เชิงล่าง เชิงบนนะคะ แล้วก็มีเป็นระยะเหมือนเข็มขัดอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามโดดเด่นนะคะ ดูตรงนี้อาจจะสีเหมือนโอ๊ยผืนนี้ลายอะไรเนาะอะไรประมาณนี้ มาดูตรงเต็มผืนนะคะ จะเห็นความอลังการของลวดลายในส่วนของตรงกลางผ้า โอ้โห นะคะ ประมาณนี้เขาเรียกลายพญานาคนะคะ เป็นลายพญานาค เป็นลายตะขอม้วนๆนะคะตะขอม้วนๆแบบนี้ อันนี้ก็จินตนาการเป็นแบบจี้เพชรนะคะ เป็นทับซวง เป็นจี้เพชร เป็นอัญมณีเป็นจินตนาการของช่างทอก็สร้างสรรค์งานที่ไม่เหมือนกัน ผืนนี้มีผืนเดียวอีกแล้ว หมายเลข3ชอบใจนะคะ 2,400 บาท หมายเลข EP บอกอีกด้วย 101 นะคะ ผืนที่3 อลังการงานสร้างแบบนี้ถ้าเราเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงจะแบบเวอร์วังมากๆเลย เช่นเดิมนะคะ งานทอ3ตะกอทอมือ มีขนาด1คูณ2เมตรนะคะ1คูณ2เมตร เรียบเนียนพริ้ว เรียบเนียนพริ้ว แบบนี้เลย สีจริงนะคะ สีจริงอาจท้องผ้าอาจจะเข้มนิดนึงนะคะ ตัวนาคนะคะ เป็นเหลืองทองสลับกับแดง ตรงกลางของจี้เพชรตรงนี้เป็นเขียวนะคะ เป็นอัญมณีล้ำค่ามากๆ สวยมากๆ เงางามเป็นประกายเช่นเดิมนะคะปีเอาแบบต้องขยับยังไงถึงจะเห็นความเงาเนาะ วันนี้อาจจะสีอาจจะแบบพายุเข้านิดนึง อากาศแบบสลัวสลัวทึมๆนิดนึง แต่ความเงาก็ยังเห็นอยู่ดีนะคะ ดูเวลาหญิงขยับผ้าตรงบริเวณนี้นะคะพี่ๆ เวลาแสงตกกระทบอะมันมีความเงางามในตัว นี่แหละคือคุณสมบัติที่ดีที่สุดของผ้าไหมแท้ คือเงางามเป็นประกาย ผ้าเนี่ยโปร่งนะคะ ใส่แล้วไม่ร้อน เหมาะมากๆกับหน้าร้อนนะคะ ระบายอากาศดี หน้าหนาวก็ใช้ได้ เพราะว่าไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ มันจะสร้างความอบอุ่นเหมือนแบบปรับสภาพได้ใช้ได้ดีทุกฤดูเลยผ้าไหมนะ ราคาดีๆด้วยนะคะ ถ้าเรา ปกติเราใช้แบรนด์เนมอยู่แล้วนะคะ ลองมาสัมผัสกับผ้าไหมทอมือดูว่าคุณค่าแบบมีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของช่างทอพื้นเมืองนะคะ นี่มาช่วยสนับสนุนกันนะคะ คนละผืนสองผืนก็ช่างทอนะคะ ยังรอความหวังที่จะไปต่อนะคะ แบบนี้นะ คือแบบเขาเอา ทำงานหยาดเหงื่อแรงงานเนี่ยแลกเงินเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวเด็กบางบ้านก็ กำลังจะเปิดเทอมนะคะตอนช่วงนี้ปิดเทอมต้องแบบเก็บเงินเพื่อที่จะเตรียมสำหรับค่าเทอมบางรุ่นเนี่ยกำลังจะเข้ามหาลัยไม่ได้เรียนใกล้บ้านนะคะต้องมีค่าหอพักค่าลงทะเบียนอะไรต่างๆก็ถือว่าลำบากการพอสมควรนะคะถ้าช่วยสนับสนุนกันได้ก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะสำหรับผืนที่3ค่ะ ผืนที่4ค่ะผืนที่4ของ EP ที่101ค่ะมาดูกันค่ะสีสันสดใสแบบนี้เลยสุรินทร์สุรินทร์นะคะก็นอกจากแดงครั่งแดงน้ำหมากแดงเม็ดมะขามแล้วฟ้าน้ำทะเลก็เป็นสียอดนิยมนะคะเพราะว่ายอมได้แบบให้ความสดใสแล้วก็ใส่เสื้อผ้าได้เข้าหลากหลายสีก็เขาผสมเข้าไปนะคะมีฟ้ามีแดงมีเหลืองนะคะสอดประสานกันนะคะพื้นนี้นอกจากลายมัดหมี่ที่เป็น ลวดลายที่เป็นทรงไทยๆแบบนี้แล้วเขาเอาผ้าพื้นนะคะเส้นสีล้วนมาสอดแทรกทำให้เป็นลักษณะของลายน้ำไหลอันนี้น้ำไหลแบบมีความตั้งใจนะคะสำหรับลวดลายมัดหมี่ผืนนี้เขาเรียกว่าลายดอกกระเจียวนะคะเป็นยอดพุ่ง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 ขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเกสรยอดสวยงามนะคะตรงนี้เป็นลายล่างแหพี่ๆดูใกล้ค่ะมันจะเป็นจุดๆแล้วก็มีจุดเล็กๆเชื่อมต่อกันเป็นตาข่ายนะคะน้ำไหลผืนนี้เป็นหมายเลข4ในราคา 2,400 บาท หญิงกลางให้ดูเต็มผืนผ้าค่ะน้ำไหลแบบไม่ใช่เศษผ้าเศษไหมอะไรต่างๆเลยนะคะอันนี้เป็นความตั้งใจเพื่อที่จะสร้างงานใหม่ๆที่ ช่วยนะคะช่วยในการแต่งตัวทำให้เราดูเพรียวนะคะทำให้เราดูแลเพรียวบางเนาะเพราะว่าเส้นนำสายตาในทางลงเนี่ยทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะทำให้เราดูสูงและผอมนะสวยงามสีสดใสถ้ามองหาสีสดๆแล้วก็เก๋ๆไม่ซ้ำใครแล้วก็ใส่แล้วสาวนะคะผืนนี้แนะนำเลยถ้าสั่งซื้อวันนี้หญิง สามารถส่งได้อย่างรวดเร็วมากไปเป็นของขวัญวันสงกรานต์นะคะในเดือนของปีใหม่ไทยหรือว่าท่านใดนะคะมาเจอที่คลิปนี้ในแบบผ่านไปนานแล้วไม่ใช่ช่วงสงกรานต์ละอยากจะเอาเป็นของขวัญในวาระอื่นๆก็ลองทักมานะคะผ้าบางผืนเนี่ยผ้าเนี่ยเขาว่ากันว่ามีเนื้อคู่นะคะผืนที่สวยสวยแต่ว่าคนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็นหรือยังไม่ถูกใจอาจจะเป็นของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ลองทักทายมาดูนะคะผ้าผืนนี้มี1ผืนเท่านั้นบริการนะคะมีของเราก็มีทั้งส่งฟรีแล้วก็มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะถ้าท่านใดสะดวกโอนก็อยากใช้ให้เป็นโอนถ้าเคยสั่งซื้อกันแล้วเพราะว่าโอนเนี่ยหญิงก็จะเสียค่าธรรมเนียมน้อยหน่อยเพราะว่าในการเก็บปลายทางก็มีการ เรียกเก็บเงินในค่าบริการในการเอาเงินเข้าบัญชีให้ทางหน้าร้านก็เก็บเงินปลายทางก็เอาไว้สำหรับลูกค้ารายใหม่ๆเนาะที่เราเพิ่งรู้จักกันผืนที่4ฝากด้วยค่ะมีผืนเดียวค่ะ พื้นที่ 5 สวยอีกแล้วพื้นที่ 5 แบบอลังการลายขนาดใหญ่แบบเด่นๆชัดๆเห็นชัดๆเลยนะคะท้องผ้าเม็ดมะขามนะคะเป็นลายเพชรเกรดใหญ่ๆแบบนี้เลยชื่นชอบถูกใจแจ้งรับได้ที่หมายเลข 5 ของ EP 101 ค่ะพื้นนี้มีเชิงคู่บนล่างเป็นลายบายสีแบบนี้เลยนะคะพื้นที่ 5 3 ตะกอทอมือเนื้อเรียบเนียนแล้วก็เงาเป็นประกายความเงาความเป็นประกายหญิงกลางให้ชมนะคะ เชิงคู่บนล่างนะคะเชิงคู่บนล่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยแบบนี้เลย เรียบเนียนนะคะมีความหนาใช้ได้เลยสามารถนุ่งสดได้ นุ่งสดโดยไม่ต้องอัดกาวก็ไม่มีปัญหานะคะถ้าเราอัดกาวนะคะในส่วนของที่เขาว่าผ้าไหมใส่แล้วร้อนหญิงว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากผ้ากาวที่เราไปอัดประกบเข้าไปให้เส้นใยมันแข็งแรงถ้าเราตัดเย็บแบบไม่อัดกาวเป็นตัวหลวมหน่อยเหมือนเสื้อที่หญิงใส่อยู่นะคะหน้าหลังเหมือนกันเลยไม่ได้อัดกาวเนาะก็ใส่สบายนะคะหน้าร้อนแบบนี้เหมาะมากๆนะคะก็ลองดูนะคะแล้วถ้าเราตัดตัวหลวมเราอาจจะเป็นสไตล์แบบไม่ต้องเข้ารูปมากสามารถตัดไม่อัดกาวได้นะคะ ทั้งกางเกงนะคะก็เหมือนกันหญิงก็ตัดไม่อัดกาวก็ได้แต่ก็ตัดให้หลวมไม่ต้องแบบสลิมฟิตมากไม่ต้องแนบตัวมากนะคะผืนนี้หญิงฝากให้พิจารณาด้วยสำหรับผืนที่ 5 สวยๆค่ะ นะอันนี้ในส่วนของเชิงนะคะเชิงก็มีแดงเหลืองเขียวหญิงชอบความเขียวในผืนนี้จังเลยเขาแบบใส่อยู่ตรงเกสรนะคะของดอกตรงนี้แล้วก็เขียว นะคะเป็นสามเหลี่ยมตัดกับใบสีเพราะฉะนั้นในใบสีก็จะมีแดงเหลืองเขียวผสมกันเลยสวยงามนะคะแล้วในส่วนของงานมัดหมี่เนาะหญิงแบบจินตนาการเราก็ต้องแบบช่วยคิดนะคะมันเป็นศิลปะเนาะลักษณะเหมือนแบบมีเส้นกากบาทนะคะเป็นเพชรซ้ายขวาแบบนี้เป็นเกล็ดดาวเป็นประกายเลยเป็นแดง <laughs> ไม่ใช่ละเป็นขาวกับฟ้านะคะแล้วตรงนี้เป็นแดง เหลือง มีน้ำเงินอมม่วงอยู่ตรงกลางแล้วยอดตรงเนี้ยเป็นเขียวโอ้หญิงว่าการให้สีผืนนี้เป็นศิลปะที่ลงตัวมากๆและการเว้นระยะของดอกนะคะ เว้นระยะของดอกต่อตัวพื้นผ้าเข้มทำให้ลวดลายมัดหมี่เนี่ยคมชัดมากๆหญิงเห็นงานลักษณะนี้ลูกค้าหญิงซื้อไปตัดเป็น ชุดเดรส ตัดเป็นกระโปรงโอ้โหมันเด่นสะดุดตาสุดๆเลย เพราะว่าเวลาเราเข้าคู่เนาะเราก็สามารถเข้าคู่เสื้อสีสดๆที่อยู่ในผืนผ้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือเหลืองทอง หรือจะเป็นครีม หรือจะเป็นฟ้าจางๆ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ฝากผืนที่ 5 ด้วยมีผืนเดียวนะคะ แต่ละผืนมี 1 1 1 เพราะฉะนั้นนะรีบตัดสินใจอย่าคิดนาน ถ้าทักทายมาก็อยากจะให้เลือกสัก 2-3 ผืนตามลำดับนะคะ ผืนที่แรกขายไปแล้ว ผืนที่ 2 อาจจะยังอยู่ 3 อาจจะชอบ ก็อาจจะเป็นลำดับไปนะคะสำหรับผืนผ้าอื่นๆที่อยากจะเลือกเพิ่มเติมนะคะ มีข้อความขึ้นให้ได้ด้านบนที่เป็นข้อความขึ้นมาว่าเลือกผ้าเพิ่มกดที่นี่ให้พี่ๆจิ้มเข้าไปค่ะ มันจะส่งพี่ๆไปในคลิปอื่นๆที่มีผ้าไหมเยอะมากๆให้เลือก ก็คิดดู100 EP ละสมมติว่าเซซา EP ละ5ผืนก็500ผืนแล้วนะแน่สวยแบบนี้แล้วก็มีคุณภาพแบบนี้พร้อมบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะทักทายสั่งซื้อเข้ามา ไม่ว่าจะทางเบอร์โทรหรือเพิ่มเพื่อนไลน์ในเบอร์โทรนี้ก็ได้อีกเหมือนกัน เพิ่มเพื่อนไลน์พี่ๆก็ส่งสติกเกอร์ติ๊งๆมาให้หญิงนิดนึง หรือจะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ได้หญิงจะพอหญิงเห็นข้อความแล้วหญิงจะได้โทรกลับไป ถ้าพี่ๆเพิ่มเพื่อนมาเฉยๆหญิงอาจจะมันจะยังไม่ได้แจ้งเตือนว่าเอ้ย อะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้เด้งเป็นเพื่อนใหม่เข้ามาก็จะเสียดายโอกาสที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้หญิงด้วยเวลามีผ้าไหมเข้าใหม่ๆนะคะ แล้วก็หญิงมีเวลามาอัดคลิปหญิงก็จะมาอัพอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน แล้วก็ต้องบอกว่าสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ขอส่งความสุขความรักและความปรารถนาดีนะคะ ให้คนไทยมีความสุขกันทั่วหน้าในวันปีใหม่ที่กำลังจะถึง แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ใจร่มๆนะคะ ไม่ว่าอากาศจะร้อนแรงอย่างไร ถ้าใจเรานิ่งใจเราสบายนะคะ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ